อันยอง สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพามากิน shabu shabu นะคะ ชื่อร้าน shabu mania อยู่ใกล้ๆบ้าน อยู่โซนโมฮอนดง อีกซาน ใครอยู่อีกซานก็แวะมาทานได้ อร่อยมากร้านนี้แนะนำจริงๆ แต่ว่าจะเป็นชาบูเนื้อนะ เนื้อวัว จะมีสองแบบเนื้อออสกับเนื้อฮานูนะคะ รายอาหารก็จะเป็นมีผักต่างๆให้เราเลือก มีของหวาน แอม มันฮดมันฮบเต้ติดเทิด นะคะ แล้วก็เมียนพง บาย ข้าวผัดข้าวผัดอร่อย ตอกบุกีนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นเนื้อฮานู โอ้ยละมุนลิ้นอร่อยมาก จริงๆ น้ำซุปก็ เราเลือกแบบเผ็ด จะมีอยู่สองแบบ แบบเผ็ดแบบไม่เผ็ด นะคะ แล้วก็ แป้งจะเป็นแป้งเวียดนาม แป้งห่อนะคะ น้ำจิ้มจะมีอยู่สองแบบนี่ แบบหวานแบบเผ็ด นะคะ วิธีการกินก็เอาแป้งเวียดนาม ไปแช่น้ำอุ่นก่อน แป๊บนึง แล้วก็เอามาให้มันนิ่ม นะคะ แล้วเราก็ ตักเนื้อ ตักผัก ตามใจชอบเลย แนะนำเด้อ ก๋วยดะเจริญก๋วยดะทุ่มที่โฮมบ้าน แล้วก็อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวกินไม่ได้มันใหญ่ ระวังร้อนด้วย กระเดานะ ไปเป็ดพรมของเด้อนะ นี่ดะน้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ห่อ นี่ห่อซ้าย ห่อขวา ห่อให้พอดีคำนะ อย่าลืม อย่าให้ใหญ่ ระวังลวกปากด้วย ห่อเสร็จแล้ว ห่อห่อม้วนม้วนกระจอบกระจอบ เออ ยังไงนะ ชอบ อร่อยจริงนะ ต้องลอง นี่ อามเข้าปาก อู้ แซ่บเวอร์ ดูจากหน้า สไตล์เกาหลี ร้านหนึ่งไม่พอเด้อ ต้องมีร้านสอง แล้วก็มาต่อร้านเบียร์ ร้านจะประจำเหมือนกันแหละ อยู่ใกล้ๆบ้าน โซนมอนดงเหมือนกัน มาจนเจ้าของร้าน service มันฝรั่งฟรี นะคะ นี่เอาจานชนแก้วนะคะ เพอเพอติดเอยเพอระไง ดื่มอีกแล้ว ดื่มทุกวัน อร่อย อืม